สวัสดีครับ บรรยากาศสดๆครับมื้อนี้ นะครับพ้อกันอยู่บ้านหนองปอครับอำเภอนาเสือกจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ มาบังเดียวทนๆครับมื้อนี้ทีมงานใหญ่ มาเบิดครัวมาเบิดเฮียนครับกำลังกินข้าวมาเด้อพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้กำลังกินข้าวครับ <laughs> บรรยากาศสดๆครับมื้อนี้มาฮอดคุณแม่สุภาพน้ำวงศาครับมื้อนี้เจ้าของค่ายใหญ่เลย สุดยอดครับเปิดกินบรรยากาศข้างฐานบั้งไฟมาดมควันบั้งไฟพร้อม
กินข้าวเด้อค่ะมากินข้าวเด้อค่ะ แซ่บ
สุดยอดครับได้ยังกินแน่มึงพี่น้องบัดนี้บู๊
ตำบักทั่วปลาทูเข้ม
แกงหน่อไม้ตำบัก
ตำบักคุ้งแกงหน่อไม้
ตำบักหุ่งตำบักทั่วสมผักเสียน
ส้มผักเสี้ยน
สุดยอดอีหลีนีน่าโอ้ยน้องนีน่าเพชรบ้านแพงวันนี้มาชมบั้งไฟ
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
มาบังเดียวทนๆครับมื้อนี้ บ่ทันได้ล้างครับตอนนี้บ่ทันได้ล้างง่ายครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นครับประมาณจะขาโมงครับจังสิทำการล้างครับ ทีมงานใหญ่ครับ เมื่อนี้ นะครับ ชัยทวีก็มาครับเมื่อนี้
ว่าอยู่กับทีมงาน
ครับพร้อมทีมงาน
มาครับ
สายพินครับ
ปรมาจารย์บั้งไฟทั้งสองค่าย
ครับ ขายไงครับมาจากอีสานใต้เฮาบุนละเออขายสายพินครับ
พ่อไม้สายพิน อีสานตะวันออก
รถล่าหลายครับเมื่อนี้บรรยากาศ นะครับ เป็นตาแซ่บ สุดยอดครับอุปกรณ์กินข้าวป้าเมื่อนี้ หน้าฐานกับประมาณห้าร้อยเมตรครับ
น้องชายผู้หนึ่งบ่มาครับ
อ่า คักปันยัง ตอนนี้บังไฟกำลังทยอยไปหน้าฐานครับ บังไฟกำลังทยอยขึ้นสู่ฐานจุดครับรถประมาณ บ่ต่ำก็ห้าร้อยคันครับนี่มือนี้ มือนี้มาบักเดียวทนๆครับประมาณห้าโมงเย็นครับล่างครับ โอ้ควรกรุบถีบเลย
ของน้ำแข็งแดงน้องน้ำแข็ง จับลากลงมาหลายอยู่ด้วยยอดข้อครับลำตัวหนึ่งไปดีแต่ว่ายอดข้ออยากยาวๆนะหนึ่ง ของน้องน้ำแข็งเนี่ยแต่ละท่า
เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันครับกับบังไฟสาวน้อยเพชรแพงหรือบังไฟเพชรลำเพิ่นครับ
นี่น้องยัง
ผู้ใหญ่บ้านแล้วครับมือล่างตอนนี้
เดี๋ยวมาซิมแม่นี่
ผู้ใหญ่มานาชัยครับ
โอ้ยแม่งวัน
ซิมแกงหน่อไม้
พอแหลมล่างบังไฟ
อร่อยนี่ผักขา
ผู้ใหญ่แหลมมือนี้ผู้ใหญ่แหลมอบตแหลมก็มาบังหนึ่งครับ มือนี้ไปนั่งอยู่บังไดบุพ่อแหลมมือนี้
เออเอาหนึ่งมานะ
เพิ่นมาก่อนครับพ่อแหลมนั่งรถมาก่อน
เสียเขากัน
แบ่งกันมาคนละบังครับพ่อแหลมครับ เดี๋ยวมาล่อลุ้นกันครับสิออกจากวิเมื่อนี้หาโมงเย็นครับวันนี้อาจจะถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรดติดตามกันแล้วกัน
นี่นี่นี่
มาแล้วครับมาแล้วครับบังไฟรวมค่ายเฮ้าทางสายพินครับมาจาก สุดยอดปรมาจารย์มาแล้วครับเอาโชคดีเด้อมันมาเน่าเชียร์ใส่กันครับไป
ก่อนครับ หนึ่งสองสามปล่อยครับน้องโปรแกรม
ไป
นั่งขี่ก็รอด
ไป เบรกให้เออ
ได้ได้ได้เลย พอดีพอดี
เบรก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 
เออมันเดินเรียบร้อยไงมันเบียกเลย
อ่าเบรกแล้วครับเขาสู้ระบบแล้วบัดนี้ อ้าวแล้วครับบัดนี้เบิดเครื่องกับที่นอนแล้วครับบัดนี้ เบาๆ นี่แหละครับสั่งไงครับ รอลุ้นกันครับมือล่างบังไฟที่บังขึ้นไปมาก
น้ำแข็งในยอดการคุณได้
เป็นเบา ที่บอกได้ตีแล้วตาไม่นุ่งไหม
อ่าเบาแล้วบัดนี้
เป็นน้ำไข่เพิ่น มันมันเปิดท้ายหน่อยดี
เบาแล้วเบาแล้ว หน้าฐานเท่าไดพอมันเวลาเท่าได
จักบ่ฮู้
โอ้ตัวห้าสิบเจ็ดสิบโอ้ ม้วนแล้วครับบังบ่ผ่าน
หัวน่ะมันก็เบาโลดไปอ่ะ มันเรียนมันก็
เขาก็ถ้าฟังเขาบอกคนจะจังหวะน้ำปุ่นได้
แม่นสั่นเลยไว้เมื่อไง
ถือว่าหนาหนาบ่หนามีปัญหาเนาะพอเนาะ
จังหวะมันก็มีเกิดอุบัติเหตุได้คือกัน
เอารอรอรอลุ้นกัน
รอลุ้นกันครับ
นะครับพ่อมาจากจังหวัดใดกว่าพ่อ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ครับบรรยากาศไปเห็นบ้านเห็นช่องนี้
ครับสุดยอดสุดยอดค่ายสายพินเนาะพ่อเนาะ
แมนค่ายสายพิน
มือนี้มาจากบังครับพ่อครับ
มื้อนี้มาสิบหาบังแต่ว่าเข้าเจ้า เสียไปปล่อยมือหลัง
ครับมาสิบหาบังแต่ว่ามาแท้ๆในสนามนี้มือนี้จักบังครับพ่อคิดว่า
จุดมาก แท้ๆมันนี่สองบังสามบังนี่แหละ
อ๋อประมาณสองสามบังเนาะ
ครับผม
ครับแต่เอาบังไฟมาส่งคือสิบหาบัง
ครับ
ครับ
อีกบังหนึ่งก็คือจะเป็นอิหยังเกาะ น้องปัญญา
อ๋อน้องปัญญาไข่ไง
แต่ยังไงกันถ้าเบิ่งถ้ารุ่นน้องปัญญาอีกที่หนึ่งเป็นของของค่าย
ถ้ารุ่นน้องปัญญาอีกครับไข่เดียวกันเนาะ
ค่ายเดียวกันครับ
พ่อเป็นผู้ล่างบ่น้องปัญญานี่
พอกับน้องปัญญาเป็นพระอาจารย์
บังไฟเจ้าของไฟไปล่าง โอ้บังนี่ก็ขึ้นครับ
สัมผัสที่พรเขาเขาบังไฟนี่
ครับครับ
สัมผัสเลย บอกทั่วโลกให้เราได้ขายไฟดีๆพอไหมบางที
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับคุณพ่อครับตอนนี้อยู่ตั้งฝ่ายอยู่
ประจานบังไฟในอีสานเนี่ย
รอลุ้นกันนะครับคำว่าบังไฟสายพินนะครับตอนนี้อยู่ตั้งฝ่ายอยู่หาง
วันนี้ใส่เสื้อน้องโปรเจม
เอาขณะที่รอเวลาบังไฟครับมาเมืองท่านมีกินเขา
ไม่มีผ้าเปลี่ยน
คืออะไรในเวลาดีสิวะเนาะ
ได้พ่อ
ไปไรน้ำอยู่อ่ะ
ได้สองพัน
เออ
ย่า
บ่กินจอขาวมันบ่
เพิ่นว่าเอาย่าทำไมมาบั้งไฟด้วยพะนะเพิ่นถาม
เข้าใจถาม
เอา เอารุ่นของเรื่องใครไปตัวนี้แม่นบ่
ลุงใครจี
กุยมันบอก
มันเอาแต่สีสีพวกมันนั่น
เอารอรุ่นครับรอรุ่นครับบังไฟสายพินครับกรรมการว่า
ว่าหลาใครอยู่น้ำกัน
สบายนะครับอันนี้ชัยทวีครับสายพินครับพี่น้องกำลังปรึกษาให้
เอาหัวเราอาจารย์
ระดับปรมาจารย์บังไฟภาคอีสานแล้วครับนี่
เป็นบังไฟค่ายบังไฟพี่น้องเป็นค่ายพี่น้องร่วมนี่กันอยู่กันฮักแพงกัน
ครับ ครับ
สองค่ายนี่เป็นสูตรเดียวกันก็ว่าได้
ครับ
มีหยังกับปรึกษาหารือกันตลอด
ครับโอ้
สองค่ายนี่
อธิบายเหตุผลปรึกษาหรือแก้บังไฟ
ครับแก้กับแก้
เออลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูกซอยกันอยู่ตลอด
ครับ
โทรหากันตลอด
ครับ
บังไฟมีปัญหา
ผ่านไปนี่ผ่านสองหกไปนี่
ผ่านแล้วหลุดหนึ่งใครแล้ว
โอ้หลุดหนึ่งใครอย่างเดียวสามร้อยแล้วเอาโอ้สุดยอดครับ อ๋อบ่ท่านได้ลงครับบังไฟสายพินทีมงานเฮา ทีมงานเดียวกันครับทีมงานรวมค่ายครับ
ผมว่ามันหยัง
ล่างอยู่เมื่อกี้นี่แหละครับ
ฮะพี่จานี่ แต่ว่าหนวดกุ้งกับหางตรงเนี่ย
เอาของมันรับกันนี่แล้ว มันก็สำนีว่าพอมันกันนะ
ผมว่ามันเอียงไหม
รอลุ้นเวลาครับ สามร้อยสามสิบ สามสิบเจ็ดวินาทีครับสุดยอดครับเดี๋ยวเรามาสัมผัสผู้ล่างนะครับเจ้าของค่ายบังไฟสายพินพ่อ
ครับผม
ลงเรียบร้อยครับสามร้อยสามสิบเจ็ดวินาทีครับ ถือว่าสมบูรณ์ป่ะครับพ่อครับ
ถือว่าก็ยังบ่เต็มร้อยครับปกติแล้วถ้ามันขึ้นเหยียดๆมันก็สิประมาณอยู่ประมาณสักสามร้อยเจ็ดสิบแปดสิบมันคือเคยได้สี่ร้อยมันก็เคยได้อยู่ค่ายนะครับ
โอ้ถ้าขึ้นเหยียดอีหลี
ครับ
ครับ
อันนี้มันขึ้นแค่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ขึ้นสมบูรณ์อยู่แต่ว่า
ขึ้นสมบูรณ์อยู่แต่ว่าความสูงมันได้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับอื
ตั้งแต่จูนมา
มครับ
แล้วปกติแล้วถ้ามันขึ้นเต็มเต็มสูบมันสิขึ้นเหยียดจำๆเนี่ยมันสิว่างมันประมาณได้ประมาณสัก สามร้อยเจ็ดสิบแปดสิบมันได้เคยสามร้อย
ครับแมนครับแมนครับสันเอ้ยซื้อเข้าไปบังไฟสายพินนี่รับรองว่าเซียนบังไฟนี่ได้ยินเบิดหูจักเบิด
ครับผม
นะครับเพราะว่าผมไล่สดบางเทียกันเออแต่เอ้ยซื้อสายพินนี่แฟนคลับถามหารถ
ครับ
นะครับเอาฝากค่ายสายพินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ในค่ายในเครือเดียวกันครับค่ายบังไฟสาวน้อยแพงพอทีมงานชัยทวี
ครับ
นะครับเดี๋ยวมาเล่ารุ่นกันครับเหลือบางเดียวทนๆครับนี่ นะครับ สีออกมารูปแบบใด
เคย เคยมาเลยรับใช้แต่หลายกับสาวน้อยเพชรแพงร่วมงานกันหลายปีแล้วล่ะครับมาร่วมร่วมงานแต่
ครับ
เป็นสิบสิบปีแล้วนะพ่อเนาะ
โอ้ เป็นสิบสิบสิบกว่าปีแล้วล่ะร่วมงานกันมาแต่ข้าวคนเป็นบ่าวพยาบาล
ผมเป็น
ตั้งแต่พยาบาลเป็นเบ้าเนาะเป็นมือล่างไม่ไหมเลย
เป็นบ่าว ครับ
ครับ
ยองกันอยู่แล้วทุกคน
นี่
ครับอ่า
อันนี้พ่อบังไฟครับปรมาจารย์เลยนี่
โอ
สายเพี้ยน้ครับพ่อไหม
ครับเอารอรุ่นครับรอรุ่นเหลืออีกบางนึงครับนี่ครับประมาณห้าโมงเย็นครับเดี๋ยวเลยรู้เรื่องครับนาทีห้าโมงเย็นล่างนะครับเอา ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะ กดติดตามซอยแช่ซอยสนับสนุนซอยกด subscribe น้ำบอสิเป็นทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณหลายๆครับ เรียบร้อยแล้วครับเมื่อนี้มาบางเดียวทนๆครับ รอลุ้นกันครับ
เอาเงาที่เรียนน้ำกุนเอามาเมื่อนั้นแหม่ รถซีมส่งตัวตาตอนเดียวเห็นไหม
พร้อมที่นำไปสู่ฐานจุดครับ
อะไรไปเลย
ไปแล้วครับนำสู่หน้าฐานแล้วครับ
ดีไว้
นมโจเพชรลำเพิ่นครับเมื่อนี้
ไปหรือว่าเป็นปลาดำไม่น่ะ
นำสู่หน้าฐานแล้วครับไปเด้อพอเด้อ
ขอทางเลย
ไปเด้อ
สามปล่อยครับหนุ่มโจ
ไป ไป
ไปดินใส่ยอดใส่ข้อ หนุ่มโจไม่น่ะ
ไป
ครับ โจครับขึ้นน้ำก้อน
เบรกให้แน่ เอาดีๆเด้อ เบรก เบรก ขอหางดีๆเด้อ
นี่นะบ้างนี่เราเข้า
กันนอนบวกแล้วไม่น้ำเด้อเด้อ
เป็นไง
ยังยัง
ครับ
เฮ้ยบ่ได้กับซ้ำแล้วต้น
เอา รอรุ่น
เอาโอเคเลย
รอรุ่นรอรุ่น
ก็ขึ้นดีอยู่
เอาเด้อ
ตรงไหนแล้วอ่ะบอส
ครับรอรุ่นครับ มันสูงปะ
สูงจำจำได้ละนอนดีพร้อมละแบบนั้น
อืม
นอนดีพร้อม
นอนดีป่ะไอ้
นั่นล่ะไม่ดี้นั่นล่ะจริงๆเนี่ย
โอ รอรุ่นกันเฮา นุ่มโจหัวใจสั่นแพงเลยนี่
กันแบบมันไม่จริงๆเลย
เออ
เจ้าอยากมันกลับจี
บ่กลับหัวเลยดิ
เออมันอยู่สี่อะไรดีมันไฟอยู่สี่แล้วมันดีแล้วนั่นแหละมันเนี่ยราคาออกหลายของไฟนั่น
เออท่าเดียวเล่นวะ อืม
บ่กลับหัวเลย
เออนั่นแหละบังไฟนอนดีนั่น
ท่าเดียวเลยเนาะ
ท่าเดียวนั่น โอ้ยมันใหญ่ตอนอยู่ซื้อหัวโจกนะ ว่าเบาใส่มันสิจริงๆว่าจริงมันสิโคตรโคตรเบาตัวไหม
โอ้ยยานมันแจงบ่หลับ
เนาะเห็นว่าจังหวะ
ถอยแล้วถอยแล้ว
หาง
ร้อยห้าสิบไป
จริงมันสิไปซื้อที่นี่
เออ
ร้อยหก
ร้อยหก
บ่มันว่างหางดีดอก ใช่เลยดอก
เออมัน
บังไฟสิเปลี่ยนเปลี่ยนละ
ฮอดกับบ้านรถนี่
ร้อยเจ็ดผ่านไปเร็วอยู่ดอกนาฬิกาเอาน้อยกินหรอก
ว่าครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาดีดอก
อืม รอรุ่นครับรอรุ่นตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเวลา
ไม่เห็นดวงไฟก็เห็นอยู่
ร้อยแปดครับ
เอาเลยแปดสิบแล้ว
จังหวะมันมันจริงๆอยู่ไม่สิเป็นอย่างมือไฟมันเบาดี
เออมันโจ้ไว้มันหันหน้าสู่ลมโจ้ไปเรื่อยเท่านั้นน่ะ
หาอีกร้อยหนึ่งหาอีกร้อยหนึ่ง เห็นไปเลยไม่ได้เห็นหางไป
เห็นแล้วนี่นี่นี่
เห็นอยู่เราเห็น
เห็นแล้วบาดนี้
มันหมุนกลับตัวบ่
ลูกบอกสูงไหมเราไฟไหม
บ่บ่กลับบ่กลับ
ท่าเดียวยื้อเอามันบ่
ลองโจ้เด้อ
สิออกสามก็กลัว
มันอยู่ทั้งหัวเฮามันก็ต้องส่งตามธรรมดา
นี่แม่นี่แม่
สองร้อยผ่าน
ละ
จักร้อยแล้วจักร้อยแล้ว
บ่ต้องหาอะไรหาอีกแปดสิบก็พอแล้ว
โอ้ผ่านครับผ่านผ่าน
โอ้ย
หาอีกแปดสิบพอแล้ว
เออ
ผ่านหรอเราไฟ
บังไฟสิอยู่ในเรท
อืม
แต่ว่าขั้วหมายมันสิได้หลาย
สามร้อยนี่
รอลุ้นกันครับมื้อนี้มามาบังเดียวคนแขนๆครับ
อยู่ระดับคนตัวนั้น
มาบังเดียวแขนๆยี่สิบพันแล้ว
โอ้ยได้ดีเลย กินเงินไหมลูก
สามสิบ
สามสิบแล้ว
จับเสียงมือปอแบบว่า
โอ้น่าเด้หางโอ้โอ้ยอีกเจ็ดสิบวิบุหลังทั้งหันน่ะนะทั้งพุ่นล่ะ จังหวะเดียวสุดยอดเห็นแล้วนะครับหางมานอนจังหวะเดียวเลย
หันหลัง
ใกล้แล้วแม่อยู่ตรง
ออกอยู่ดอกสามร้อยสามสิบ
นะ
คือยี่สิบบัว
สบายแล้ว
เจ็ดสิบสามหมดละสามเท่าไหร่พวก
รอลุ้นกันครับบ่ทันได้ลงครับ
บ่ล่องหาแต่จะว่าไว้ดิ
ราคาไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ
ก็ไปได้ดีเด้เห็นบ่ ผมเลยบ่ได้อัดบั้งไฟเด้ผมบ่ว่องเดินแม่มันก็ไปจังซั่น
รอลุ้นกันครับ
มือนึงมือนึงพานสี่บังหาบังซ้ำตีเส้นขึ้น มันเมื่อไหร่ล่มนี่ ต้องละล่างมือบังแรกกันล่มแสดงว่าพักเลยมือนั้นเดินว่า
เออรอลุ้นกันครับสามร้อยพันแล้วนะครับอ่าละพันนะท่าน สามร้อยห้าวินาทีครับสุดยอดผ่านเรียบร้อยครับบังเดียวทุ่นๆบ่นี่ขอบคุณพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ผ่านครับมื้อนี้ผ่านมาบังเดียวทุ่นๆเลยครับขอบคุณครับพอกันไหมครับ